สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชี้เป้าโหลดวิดีโอมาใช้ฟรีโดยไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ และที่สำคัญไม่ต้องโหลดแอปด้วยค่ะ มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่ Google เลยค่ะ แล้วค้นหาคำว่าโหลดวิดีโอฟรี จากนั้นจะขึ้นเว็บไซต์มาให้เราเลือกหลายเว็บนะคะ ให้เราเลือกเว็บนี้ค่ะ pexels dot com เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะมีทั้งภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอให้เราเลือกไปใช้งานได้ฟรีเลยนะคะ ให้สังเกตนะคะ ตรงปุ่มค้นหาด้านบน ตรงนี้ล่ะค่ะ ให้เราไปพิมพ์ค้นหาวิดีโอที่เราต้องการจะใช้ ในคลิปนี้นะคะ เราจะค้นหาภูเขาค่ะ รอสักครู่นะคะ จะขึ้นวิดีโอที่เกี่ยวกับภูเขามาให้เราได้เลือกกันเยอะเลยค่ะ เราก็เลื่อนดูนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอภูเขาที่เราต้องการจะใช้นะคะ เมื่อได้วิดีโอที่เราพอใจแล้วนะคะ กดคลิกเข้ามาที่รูปวิดีโอได้เลย เข้ามาแล้วนะคะ สังเกตว่าจะมีคำว่าดาวน์โหลดฟรีอยู่ข้างบนค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะที่ลูกศรนะคะ จะมีขนาดวิดีโอให้เราเลือกค่ะ เราเลือกที่ชัดที่สุดก็คือ Full เอช ดี ได้เลยนะคะ จากนั้นรอสักครู่ค่ะ จะขึ้นว่ากำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์แบบนี้ เมื่อวิดีโอโหลดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นแจ้งเตือนมาอีกรอบหนึ่ง ในระหว่างนี้เราก็ไปเลือกวิดีโออื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าคลิกเข้าไปที่วิดีโอไหนแล้วมีลายน้ำติดมานะคะ นั่นแปลว่าวิดีโอเนี้ยใช้ฟรีไม่ได้นะคะ ให้เราสังเกตด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าใช้งานได้ฟรี อันนี้ถึงจะสามารถโหลดมาใช้ฟรีได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วมันจะแจ้งมาแบบนี้นะคะ การดาวน์โหลดหนึ่งรายการเสร็จสมบูรณ์ เราก็คลิกเข้ามาดูวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค แบบนี้แปลว่าวิดีโออยู่ในเครื่องแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ ถ้าจะดาวน์โหลดคลิปอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ทำแบบเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการชี้เป้าโหลดวิดีโอมาใช้ได้ฟรีโดยไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์ติชมก็ได้นะคะ จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ